Lisa Lisa Mom, bisa, name? bisa, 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 เบาๆลูกเบาๆอาปกเ่มเดินเสร็จแล้วเดี๋ยวมามีทําให้มาแป้งฟันเสร็จก็ทาปแปง้งวุ้ยเยอะไปลูก ว่แล้วฝร่หลับตาหลับตาหล,ลับตาทาสิลูกหลับตาแล้วก็ทาแก้มทาแก้มเนอไม่กล้าเหรอ นี้ด้วยทาหน้าด้วยนี่นี่ทาตรงจมูกโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอา Did you ด i t your h e a ไม่อย k a y ไม่ Oh no, you get your hands here. Yeah, look, heal daddy. Luca, careful. Show <laughs> your poor youth. lina your turn. Your turn. Mm. ไปช่วยพ่อย yeah. ืดต um, ัวเราเร็วเก่งมากลูกาลีน่าใส่เกงเองหลุดตูดตลกมากเลย 1ิบสองกิโลนะขึ้นหลังแดดดีค้า whoa, whoa, whoa. เป็นไรลูก